พยายามเบาหวิวเบาหวิวอันนั้น100เดียวพี่ ให้ลูกพี่ไปครับเอาไปคู่กันเลยพี่เนื้อนี้หายากเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์เนี่ยไม่ค่อยเจอหรอกพี่ ครับ ได้ปะ พอสมใช้ปะ เหลือ300เป็นอย่างละ3แล้วพี่เนาะ นี่ก็3นี่ก็ 3
500ได้ไหม ลด
บ่ได้พี่มันขาดทุนให้เรา อันนี้ผมเคยขายได้ตั้งหลายตังค์เอามาให้ลูกพี่ไป บ่อันนี้แล้วก็ <laughs> อันนี้ผมก็บ่ได้กำไรหรอกพี่อันนี้ขายได้หลายตังค์เลยพี่นี่ อันนี้ของแท้เนี่ย ตะกรุดคูนี่สายเขาอันนี้สายเราเลยดินี่ สายค้อนผสมขายได้ที่พี่ผม ครับ ผมก็เบาให้แล้วครับบ่ค่อยได้ขาดพูดหนังเรากองหนึ่ง <laughs> ของคนกองหนึ่ง
เท่าไหร่สรุป
เอา600แล้วครับ3กับ3ครับพี่มีเงินสดป่ะพี่
ไม่มีเลย
อันนี้จบ600แล้วเอาเบิ่งอีกรอบหนึ่งดูเพื่ออันนี้ฮอด1,000บ่ค่อยได้มาดิผมมาแค่มื้อวันอาทิตย์นี่ครับ เพื่อลูกพี่ได้แล้วองค์หนึ่งกลับมาอีกแล้ว <laughs> ลูกพี่ได้แล้วองค์หนึ่งแล้วเอา100มีหลายอยู่นี่
โอนไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมขอเบิ่งครับ
รอกัน
เลือกไปก่อนพี่เลือกไปก่อน เพื่อมันโดนใจกันอีกราคาผมลดให้อยู่แล้ว อันนี้ก็เบาวิวแล้วเพื่อมีทางมูเจ้า หาอย่างอยู่ที่พาตอนนี้ก็ได้ ขายกันช่วงชั่วโมงเร่งด่วนมาปะ โทรไปหาพวกบอกว่าไม่มีพระไม่เข้าเพิ่นว่าอยู่ได้อีกหน่อยนึง ครับ เพราะว่าปกติต้องกลับก่อนไปช้าไม่ได้แล้วเขาได้เห็นพระก่อนเรา เห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนอยู่แล้ว <laughs> เห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนอยู่แล้ว เวียดนาม สายหลวงพ่อคูณอันนี้บ่โดนกันบ่วะสายหลวงพ่อคูณนี่เลยพี่หลวงพ่อคูณมาไหนบ่
บอก
ฮะ พุทธสอนบ่เล่นกันดิ พุทธสอนไหม พุทธสอนนี่เล่นกันนี่
ชอบสวยๆ
อ๋อบ่งามบ่ไอ้ อันนี้งามอีหลีนี่สุดยอดเลยอันนั้นบ่ทราบปีครับ บ่ฮู้ปีอีหลี งามงาม ไม่ทราบปี ในถาด100เดียวเลยครับ ขายอย่างเดียวแล้วผมก็ได้ กำมาหลายๆนะพี่
อ่ะเมื่อกี้หยิบจากนี่ไปหลายองค์อยู่
อันไหนพี่
เนี่ย
มีเหรอ
เออ
ไหนพี่ <laughs> ให้ลูกพี่แยกออกนะ อันนี้แยกออกอ๋ออันนี้อยู่นี่พี่ผมจำได้อยู่ไม่เป็นไร ยังไงถอยสุดทางแล้วนั่นอันนั้นถอยน้องถอยสุดทางแล้ว ตอนนี้
จนจะตกตรงนั้น
ใช่พี่รู้เลยราคานี้เพราะว่า ตอนนี้ แม่บ้านก็บอกว่าเล่นแต่พระเขาว่ากันไม่เล่นพระจะเล่นอย่างอื่นหมดเยอะกว่านี้
ที่บ้านก็เหมือนกัน
เขาบอกว่า
กินข้าวไม่ต่ำกว่า500
ช่วง <laughs> ใช่ ช่วงทองแพงเนี่ยผมก็ว่าผมได้ราคาแล้วช่วง 18,000 ก็ขาย ซื้อคืนไม่ได้แล้วตอนนี้บาทละ 60,000 กว่าแล้ว โชคดีที่ว่ามา เราเลิกทุกอย่างมาเล่นพระแล้วผมไม่ได้มีความโลภอะไรแล้วแต่ก่อนเล่นกันเนี่ยโอ้ย ดีนะมาเล่นพระถ้าไม่เลิกก็จบเลย เราไม่เล่นการพนันนี่ก็เราก็ไม่ได้ไปโลภมากแล้วเนาะเวลามาเล่นพระ <laughs> เรามีสติเวลามาขายแล้วก็อย่างเงี้ย เด้อพี่น้องเอ้ยเวลาไปเหมามาจะตีผมแพงเด้อเอามาขายองค์อร่อยเนี่ย ไม่ใช่ว่าขายหมดเด้นี่ อัดไปตะเบิงเนี่ย บางทีก็ไม่ใช่ว่าจะขายหมดนะ เรามาก็เพื่อนพ้องน้องพี่มาหาแล้วก็ ไปกาดสูงก็ไม่ได้เป็นห่วงเหมือนกันนะบางอันดูไม่ขาดเนี่ย ถ้าดูไม่ขาดก็ไม่อยากกาดสูง อันนี้พี่เอาไปแล้วเหรอพี่
เอาแล้วจ่ายตังค์แล้วไง
อ๋อพี่แต่พี่ไม่เอาผ้าไปใช่ไหม
ยังวางไว้เฉย
ผมว่าอยู่ ผมกลัวหาย หลวงพี่จ่ายตังค์ผมแล้วไง <laughs> ผมก็ว่าเอ๊ะมีอีกองค์หนึ่งบ้าวะ <laughs> ผมก็ว่าพระมีอยู่องค์เดียว หลายองค์อะ เป็นไงลูกพี่เป็นอะไรบอกให้พ่อพันในเปียง ว่าแต่มีมุมกำมาลดไปเดี๋ยวเขาจะลดให้ จะได้ก็ต้องขายแล้วตอนนี้อันนี้บ่ได้บอกหลวงพ่อแพ้เนี่ย พันดิเนี่ย ชั่วโมงนี้ขายอย่างเดียว อันนี้เบาอยู่สมัยก่อนเนี่ยโอ้ยมือใหญ่ขาย 2,500 แย่งกันปิด อันนี้เนื้อสมหายากความนี้เจ้า พอสายผมเหล่นอยู่แล้วเนี่ย อันนี้300ให้เราไป อันนี้นะจะเอาไปเนาะว่าเอาไปคู่กันเลยเนาะยางหากับพ่อนี่แบบนี้มันต้องได้เหมาบานมั้งครับ นี่เจ้ายางหากับพ่อฮะ ไหนครับพี่อ๋อมีรอยนี่แหละครับดูง่ายครับ มีรอยแตกได้ดูข้างในด้วยจริงๆพี่จริงๆเราเห็นข้างในด้วยก็เป็นการศึกษาไปอีกอย่างหนึ่งนะพี่นะ <laughs> เราได้เห็นเนื้อในนะพี่เนื้อเขาละอันนะกับข้างนอกนะพี่นะ พี่ไปดูพระพี่นะ พี่กองไว้มัน พี่ดูให้ครบนะไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวก็จะหยิบเข้าหยิบออกเขานึกว่ายังไม่มีใครสนใจนะ เดี๋ยวอันนี้พี่เขาสนใจไปแล้ว โอ้ลูกค้า พันลึกลับหลาย ขอให้ลึกลับบ้านๆขายดีอย่าไปขายแพงมาก ดูไม่ขาดอย่าไปกาดเยอะ อันนี้ก็ ลึกลับหลาย ครับ ขายดิบขายดี ได้ป่ะพี่ นี่คนนี้นะพี่ในหลายเลย ในถอดทางเดี๋ยวเราบอกเห็นมาถาดนั้นเราเบิ้งหลายเลย ถาดหลาย เดี๋ยวเขาไปคิดตังค์กัน แล้วก็มีองค์นี้ น่าจะได้ค่ากับเขา กำไรไม่ต้องพูดถึงแล้วครับราคาที่ผมก็พยายามมาเบาให้พี่เขาแล้ว อันนี้ก็เบาหวิวเบาหวิวแล้ว นะครับ เดี๋ยว มาทางนี้ดู ทางนี้ด้วย โอ้ขายดีเลยมันๆขายดีขายดี ขบวนสุดท้ายแล้ววะ รถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วเอาพญานันไปทางไหนล่ะมั้งหัน เราไปแล้วติ เราเบาติมั้งหัน อ๋อทางเรา ผู้ผ่านว่าเล่นบ่พี่ ผู้ผ่านสายเหนียวเด้ ว่าเป็นสายนี่เนาะ โอ้อันนี้ไหม เดี๋ยวผมต้องไปเข้าตู้กาดราคาแล้วองค์นี้ องค์นี้ต้องไปกาดราคาเลยเนี่ยองค์นี้เก่าๆเนี่ย เดี๋ยวเอาไปเข้าตู้กาดราคาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวถ้าผมมีผู้ใดเอาเดี๋ยวกาดราคานี่งามเลยเนื้อตะกัวด้วยนี่ พ่อเอ้ยเนี่ย อันนี้เหรียญเม็ดแตง เหรียญ อันนี้สายไต่ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปคิดตังค์ฟังคุณ ความจำก็เตรียมไว้เวลาอัดนั่นก็ได้ อ่ะแค่นี้ละ เรียบร้อยดี